เราถึงไหนกันแล้วครับ
ถึงไหน
ถึงจอร์จทาวน์นะครับ เป็นจุดพักรถ อาร์ แอนด์ อาร์ ใกล้ๆจอร์จทาวน์เลยเลยเลยทางเข้าจอร์จทาวน์มาหน่อยนึง นะครับ แล้วก็ระหว่างทางเราก็ พบ biker ของมาเลเซียนี่วิ่งเข้ามาก็ยังยังวิ่งเยอะแยะเลยเสียงบึ้มบั้มบึ้มบั้มนะ โอเค เราขอพักทานน้ำก่อนนะครับ เพราะยังไม่ค่อยหิวข้าวเดี๋ยว
น้ำสองแก้วห้าริงกิต
น้ำสองแก้วห้าริงกิต
แก้วละสิบกว่าบาทไม่ถึงยี่สิบ
เอ่อแก้วละสิบห้าบาทเนาะ ถึงปะ
มันมันเอ่อ
ห้าสิบริงกิตเหรอ
ห้าริงกิต
ห้าริงกิต
ห้าคูณเจ็ด
เจ็ดห้าสามสิบห้า สามสิบห้าบาทก็แก้วละสิบเจ็ดบาทเองสิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะแก้วนี้นะสิบเจ็ดบาทห้าสิบโอเค ขอพักเหนื่อยกันก่อนนะครับเราพักกันมาพอสมควรแล้ว ก็เกือบหนึ่งชั่วโมงเนาะ
แต่ไม่ได้กินข้าวนะ
เดี๋ยวเรา ไม่ได้กินข้าวเพราะเราไม่หิว
เหรอ
เราตื้นตันใจที่ได้ข้ามแดนมามาเลเซีย
ไม่ปกติที่นี่เขาจะกินข้าวแกงกับโรตีกันตอนนี้ยังยังขอปรับตัวกันขอปรับตัวนิดนึงเพราะเขาใช้มือ
เออเพราะเพราะเราเห็นเขาใช้มือทานกันนะครับก็เลย
แต่ว่าเขาก็มีซิงค์น้ำไว้รอบเลยนะรอบใช่ล้างไว้สำหรับล้าง
เอ่อไว้ล้างมือเอ่อ ด้วยวัฒนธรรม
แต่เราจะขอช้อนเขาก็ได้
เขาเออใช่แล้วขอช้อนเขาก็ได้แต่เผอิญเรา
อ่า เขาปรับตัวนิดนึง
เราหันไปเห็นเขาใช้มือโจ้กันนะครับก็เลยขอ
ปกติเราก็ใช้มือ
ขอปรับตัวก่อน
เราก็ใช้มือ
<laughs> ก็เลยยังไม่ได้กินข้าวนะครับเดี๋ยว มุ่งหน้าเข้าเกนติ้งเลยเพราะน่าจะถึงนู่นประมาณห้าโมงเย็นใช่ห้าโมงเย็นเพราะที่มาเลเซีย
เย็นเลยเย็น
เวลาจะเร็วกว่าเราหนึ่งชั่วโมงนะครับก็เลยเสียเวลา น่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกัน
เราไปเจอกันที่เกนติ้งไฮแลนด์
ติ้งไทยแล นด์ ตอนนี้เราถึงไหนกันอีกแล้ว
ไม่รู้เลย
<laughs> เป็นจุดพักรถที่เราพักครั้งที่สองนะครับ
อาร์แอนด์อาร์ จุดพักรถคนเยอะมาก
ก่อนถึงกัวลาลัมเปอร์ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบโล
ร้อยสี่สิบสี่โลใช่
เรา จะต้องแยกขึ้นไปที่เกนติ้งไฮแลนด์นะครับ
เดินทางไหนดี เดินตรงหน้าร้าน
คนค่อนข้างเยอะนะครับจุด
เดินหน้าร้าน
จุดพักรถ อาร์ แอนด์ อาร์ ตรงเนี้ยคนค่อนข้างเยอะ นี่ดูคน นะครับ ร้านอาหารเยอะดี ก็ทริปนี้เป็นทริปที่แบบอยากมาเก็บบรรยากาศไม่ได้ขี่ที่มาเลนานแล้ว ก็เลยมาดูถนนหนทางที่มันดีอะมันดีกว่าบ้านเราเยอะเลย ดีกว่าเราแบบเส้นทางเป็นไง
ฮะ
เส้นทางที่ระวังมา
ดีเส้นทางดีเส้นทางดีเส้นทางดีตลอด
เป็นทางที่ดีตลอดทางนะครับ แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์
มอไซค์ไม่ต้องเสียตังค่าด่าน
มอไซค์ด่านผ่านทางไม่ต้องเสียเสียเงินนะครับ เดี๋ยวเรามีคลิปให้ดูที่ผ่านแล้วมันเป็นทางแยกชี้เฉียงออกมาจากไอช่องเก็บเงิน โอเค เดี๋ยวหาข้าวกินก่อนนะครับมาหาอะไรทานกันก่อนนะครับ ไม่ได้กินของหนักเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกินที่เกนติ้ง อันนี้เป็นอาหารมื้อไหนครับ
เช้ากลางวัน
อ่า มื้อกลางวันเพราะมื้อเช้าเรากินที่โรงแรมแล้ว
อืมอร่อยมาก เออ
แล้วก็ช่วงช่วงพักรถรอบแรกที่จอร์จทาวน์เรากินแต่น้ำ
แซนด์วิชขึ้นมา
กับแซนด์วิชนะครับ รอบนี้ไม่ต่างอะไรกันเลยครับ พิซซ่า <laughs> กับหอมทอด
เออ
นะครับ ก็
ก็ไก่
กินรองท้องก่อนครับก่อนถึงเกนติ้งเพราะใช้เวลาอีกสองชั่วโมงครึ่งกว่าจะถึง
อร่อยนะ
เพราะมันเป็นเส้นภูเขานะครับ เดี๋ยวขอกินข้าวกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่เกนติ้งกันอีกทีนะ โอเค เราก็ได้เวลาเดินทางกันแล้วนะจ๊ะ
ตอนเมื่อกี้เราพักไปชั่วโมงนึงเนาะ
ก็ ชั่วโมงหนึ่งที่ละชั่วโมง ก็โอเค เดี๋ยวเดินทางต่อนะจ๊ะ เหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลพอดีเลยเมื่อกี้
น่าจะถึงค่ำอ่ะ
ถึงค่ำๆก็ประมาณหกโมงของมาเลนะครับ ถ้าเป็นของไทยเราก็ประมาณห้าโมง โอเคครับ เดี๋ยวไปกันแล้วและแล้วเราก็มาถึงที่ไหนครับผม
เกนติ้งไฮแลนด์
<laughs> โอ้เมื่อกี้นี้
สิบเก้าองศาเกนติ้งไฮแลนด์
เสียดายที่แบตเตอรี่มันหมดตอนขึ้นเขามาจะไม่เห็นหมอกแต่เดี๋ยวไปดูหมอกกันตรงนี้มา
คือคือตอนนี้เราสิบแปดสามศูนย์ที่ที่มาเลแต่ว่าที่ไทยเราสิบเจ็ดสามศูนย์คือเราเร็วกว่าหนึ่งชั่วโมง
อ่า ประเทศไทยอ่ะ อ่า
แล้วตอนนี้คือยังไม่มืดแต่ว่าทั้งหมอกทั้ง
ไปดูไปดูหมอกไปเดี๋ยวไปดูหมอกครับเดี๋ยวพาไปดูหมอกนี่ตอนนี้เราอยู่ลานจอดรถนะครับนี่นี่โอ้โห
อากาศอ่ะที่รักไปดู
นี่ครับหมอก นี่บนตึกนะครับบนตึกลานจอดรถโรงแรมนี่ครับ โอ้โห สุดยอด ไม่ผิดหวังถึงจะเหนื่อยตั้งแต่ด่านสะเดาเมื่อเช้านะครับ หายเหนื่อยเลยพอขึ้นมาหายเหนื่อยดูดูหมอกขนาดนี้อากาศสิบเก้าองศานะครับ เดี๋ยวขอเข้าห้องพัก อาบน้ำอาบท่าก่อนนะครับเดี๋ยวลงมากินข้าวเดี๋ยวพาไปเดินเล่นข้างในตึกมันมีคาสิโนแล้วก็ shopping mall นะครับเดี๋ยวไปดูกัน